กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะฮะและสวัสดีแฟนคลับของเราทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะพบกับวงบอยแบนด์น้องใหม่นะฮะพวกเรามีชื่อว่าทีมเสื้อแดงฮะมีใครบ้างบอกเข้าไปสิ
ครับและครับนายกตัญญูเงินโพครับ
ครับ
สองกิตติ
กิตสดาวุฒิ
กฤษดาวุฒิ
ครับ
ชุมสง
ครับ
และผมนายภาพติดไหมครับ
ครับผมพวกเราก็จะมานำเสนอในเรื่องนะเรื่องอะไรนะที่มีชื่อว่าเทพแห่งดนตรีไทยนะครับผมเทพแห่งดนตรีไทยมีหลายองค์ครับแต่ที่หลักๆใหญ่ๆเลยคือพระประละคนทัพครับผม อ่างงไม่เข้าใจกัน งงเลยก็คือพ่อแก่นี่เองนะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักพ่อแก่อยู่นะเป็นอ่าเคยเห็นหัวโขนป่ะลักษณะคล้ายฤาษีครับเราต้องทำการครอบครูนะคนดนตรีทุกคนนี่ต้องผ่านพิธีนี้เลยศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะก็จะรายงานของเราก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานพ่อแก่ครับว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของวงปี่พาทย์สวรรค์นะฮะพ่อแก่เนี่ยเปรียบเสมือนกับหัวหน้าวงนะฮะของสวรรค์เนี่ยเราก็มีหัวหน้าวงใช่ไหมเล่นดนตรีกันเราก็มีพ่อแก่นี่เราจะนับถือมากแล้วนอกจากพ่อแก่มีใครฮะ
ก็มีเทพอยู่ประมาณสามองค์หลักๆครับก็มี พระปัจจสีขรและพระวิศวกรรม
ครับ อ่า
และพระพิฆเนศครับ
ครับ
และมีเนื้อหาและประวัติอยู่ในรายงาน
แล้วพระจัดสีขอนเนี่ยถนัดเรื่องอะไรคุณรู้ป่ะ ไม่เป็นไรครับผมอ่ะแล้วมีเรื่องอะไรอีก
แล้วก็พิธีการอัญเชิญนะครับ เช่น การอัญเชิญนี่ต้องมีคาถากล่าวเชิญชุมนุมเทวดานะครับโดย
เป็นยังไงครับ
การเตรียมดอกไม้ธูปเทียนครับ
ครับผม
ก็เป็นการเชิญเทพไงครับเชิญ
อ่าฮะครับ
เทพให้มา อย่างเงี้ย
อ่าต้องมีเครื่องเซ่นไหว้ด้วยใช่ป่ะ
แต่ ครับมีเตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ค่าครูด้วยนะครับ
ค่าครู
ครับค่าครูครับ
ยังไงฮะ
ก็มีต้องมีค่าครูมัน สิบยี่สิบบาทถึง
อ๋อ
มันมันเป็นธรรมเนียมนะครับ แล้วก็
ค่าใช้จ่ายในการอ๋อผมก็นึกว่า
ครับค่าใช้จ่ายนะครับสิบยี่สิบบาทครับ
ครับ
ครับ แล้วก็เครื่องเส้นไหว้นะครับ
มีอะไรบ้าง
เครื่องเส้นไหว้มันมีมาตั้งแต่ โอ้ไม่ใช่การครอบครูนะครับครับ
อ๋อฮะ ยังไงครับ
มีมาแต่โบราณนะครับการครับเขานับถือกันมาตั้งแต่โบราณนะครับ
ครับ อ่า
คือการระลึกถึงพระคุณครูนะครับ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็เป็นการมอบตัวเป็นศิษย์
อือฮึ
เพื่อที่จะศึกษาศิลปะแขนงนั้นๆนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เครื่องเส้นไหว้นะครับ
มีอะไรบ้าง
เครื่องเส้นไหว้เช่น ของควรถวายคือดอกไม้โอจอย
<laughs> อันนี้ดอกอะไรครับโอโจยนะ
ของของควรถวายนะครับคือ
ครับ
หมากพลูนะครับ
มาคู
บุหรี่ครับบุหรี่แล้วก็น้ำเปล่า
ครับ
แล้วก็ผลไม้นะครับ
ครับผมผลไม้อะไรเลย
ผลไม้ต่างๆ เช่นกล้วยเงาะนะครับ
อ่าฮะ
ขนุนส้มนะครับสับปะรดนะครับ
องค์ลงเปล่ามันสั่นเหลือเกิน
แล้วก็แล้วก็
นะฮะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับผม
แล้วก็ถั่วแล้วก็งานะครับแล้วก็
อ่าฮะกุ้งเผาด้วย
ไม่ใช่ครับมี
มีกุ้งเผาผม
มีด้วยเหรอ
มีครับ
แล้วก็น้ำผึ้งนะครับเป็นต้นนะครับ แล้วก็ แล้วก็ การถวายสังเครื่องสังเวยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ มีเนื้อหาต่างๆ อยู่ในรายงานเล่มนี้นะครับ ต้องมาศึกษาเอาดูนะครับ
ครับ อ๋อแล้วติดตามชมตอนต่อไปแน่นอนครับกราบเรียนครับสวัสดีครับ